สบายดีสวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดต โกนมาทุเรียนนะทุกคน ให้ทุกคนเบิ่ง แต่ว่าเฮาโกนนี้ เฮา ใช้ทุเรียนอยู่ประมาณสามลูกหรือสี่ลูกทุกคนนะ เนี่ย
คือได้น้อยแท้ซะ
<laughs> ต่อมอนะอันนี้ อยากให้ทุกคนมาเบิ่งนี่ทุกคน อันนี้คือเฮาโกนแล้วทุกคนนี่ อันนี้คือโกนแล้วทุกคนนะ เป็นแต่แซ่บมันทุกคนนะ ทุเรียนชุกทุกคนที่เฮาโกนเอามือกินอยู่บ้าน ยะมันกำลังโกนอยู่ตอนนี้
อืม
วันนี้เฮาเอาชงหม้อทุกคนหม้อลาย อากาศก็สิลมเย็นๆเนี่ย เห็นปะ ยินในครัวทุกคนนะอันนี้คือยินในครัวนะหกหาบทุกคนโอ้ย เดี๋ยวให้ทุกคนไปเบิ่งกันข้างนอก เบิ่งข้างนอกทุกคนมันจะ ถ่ายให้ทุกคนมัน เพิ่นชั้นบ้านช่อง บ่อยู่บ่เช่าทุกคน แต่ละมื้อแต่ละวัน คือเห็นนี่แหละทุกคนเอ้ยมาอยู่บนเช่ากันละ เครื่องมุงก็ขาดขาดขาดพีดมาแล้วเห็นบ่พยาง ขาดมาแล้วทุกคนเอ้ยอยู่บนเช่าถ่ายให้ทุกคนเบิ่ง ตกคนห้ำนี่โหหมดนะทุกคนนี่นะนี่บ่อยู่ เครื่องบนมุงก็ได้ ขาดหมดเด้อ ขายทุเรียนได้เงินนี่สิซื้อใหม่ทุกคนนี่ก็ได้
ซื้อใหม่เพียงเพิ่นสิมาเฮ็ดให้
ว่าสิซื้อใหม่ทุกคนนะ ซื้อพยางใหม่มามุงใหม่นี่ ขาดมาแล้วเดาะมาแล้วทุกคนนะบายก็คุทุดลงเนี่ย ขาดมาแล้ว อยู่บนเช่า สวนทุเรียนที่เก้าทุกคนเลย นี่คือสวนทุเรียนเฮานั่นก็ได้ ให้ทุกคนเบิ่งอากาศมันนี่ครึมๆคือฝนสิตก อ่ะ สวัสดีสวัสดีครับ ฝั่งใดทางใดกะ คอมเมนต์มาทุกคนเด้อ เออ อ่ะพบพอกันมาในคลิปหน้าทุกคน โอเค